สวัสดีครับผมครูดาจากโรงเรียนสอนขับรถเซฟดีนะครับจะมาสอนท่าสอบท่าที่สามเป็นการถอยหลังเข้าจอดช่องว่างด้านซ้าย ซึ่งประกอบด้วยหลักจะต้องมีไม่น้อยกว่าเก้าหลักนะครับ ช่องกว้าง เท่ากับความยาวความกว้างของตัวรถบวกกระจกมองข้างข้างละ ศูนย์จุดห้า เมตร ส่วนความยาวของตัวรถนะรถยาว บวกความยาวของตัวรถบวกเพิ่มอีกหกเมตรสำหรับรถชนิดที่สามครับ ตั้งแต่เริ่ม ถอยหลังเข้าจอดช่องว่างด้านซ้าย จะต้องใช้เกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์ไม่เกินเจ็ดครั้ง จะต้องไม่ขับรถ เบียดหรือชนหลัก รถจะต้องขนานขอบทางด้านซ้ายหรือหลัก ที่กำหนด จะต้องไม่เหยียบเส้นแบ่งช่องทางนะครับอันนี้คือท่าสอบท่าที่สามครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะครับผม